สวัสดีครับวันนี้แจ็คจะมาทำน้ำพริกไข่ต้มวิธีทำง่ายๆดูคลิปนี้จบทำตามได้เลย ขั้นตอนแรกแจ็คจะต้มไข่ก่อนครับให้เรานำน้ำใส่หม้อขึ้นตั้งไฟจุดไฟใช้ไฟกลางพอน้ำเดือดแล้วใส่ไข่ลงไปครับวันนี้แจ็คใช้เป็นไข่เป็ดสามฟองนะครับเบอร์สอง ต้มทิ้งไว้แบบนี้นะครับเป็นเวลาแปดนาที ครบแปดนาทีแล้วปิดแก๊สครับ ทีนี้ก็มาคั่วพริกหอมกระเทียมกันให้เราตั้งกระทะจุดไฟใช้ไฟกลาง ใส่หอมแดงลงไปสิบหัว กระเทียมจีนสิบห้ากลีบ พริกจินดาเขียวและแดงสิบห้าเม็ด คั่วให้สุกเกรียมและมีกลิ่นหอมเลยครับ ตอนนี้พริกหอมกระเทียมก็สุกเกรียมจนมีกลิ่นหอมดีแล้วนะครับให้เราปิดแก๊สได้เลย นำมาเทใส่ครกเลยครับ แล้วก็โขลกได้เลย ละเอียดแค่นี้ก็พอครับ ทีนี้ก็เริ่มปรุงรสได้เลยใส่ผงชูรสลงไปหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา น้ำปลาสองช้อนโต๊ะ น้ำปลาร้าหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำปลาร้ากับผงชูรสนะครับถ้าใครไม่ชอบไม่ต้องใส่ให้ใช้น้ำปลาอย่างเดียวได้ครับ แล้วบีบมะนาวลงไปสักหนึ่งลูกครับ และถ้าใครชอบรสชาติหวานจะใส่น้ำตาลสักหนึ่งช้อนชาก็ได้นะครับตามชอบได้เลยแต่ว่าวันนี้แจ็คไม่ใส่นะครับ ตามด้วยไข่ต้ม คลุกเคล้าให้เข้ากันได้เลยครับ ใช้สากบีบีแบบนี้นะครับ แล้วโรยต้นหอมผักชีเพิ่มความหอมเล็กน้อย อันนี้ตามชอบนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากัน เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ สีสันหน้าตาน่าทานมากๆเลยครับนี่ ไข่ต้มเน้นๆ โห สวยงามครับ โรยต้นหอมเล็กน้อยครับ ทานคู่กับผักสดหรือผักต้มก็ตามชอบเลยนะครับ นี่ โห ไป อืม แตงกวาด้วย รสชาติอร่อยเลยครับไม่ต้องปรุงเพิ่ม นี่ ทางบ้านลงไปทำตามกันดูนะครับวันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ